สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้มาตามสัญญาเลยว่าจะมา review รองพื้นของ Nars ให้ดูกันนะ ก็เป็นรุ่นนี้นะคะ Velvet Matte Skin Tint นะ สีที่ลิกใช้เนี่ยเป็นสี Medium สอง นะคะ ถ้าเกิดใครที่มีสีผิวใกล้เคียงกันนะ ก็ลองไป test ที่เคาน์เตอร์ดูนะ อันนี้รู้สึกว่าจะมี เอส พี เอฟ สามสิบ แล้วก็ พี เอ สามบวกด้วยนะคะ คือเขาจะเป็นรองพื้นที่มีกันแดดในตัวด้วยเลยนะ แต่ว่าทางที่ดีนะคะ ใช้กันแดดต่างหากด้วยดีกว่า เพราะว่าบ้านเราแดดมันแรงนะ สามสิบ คงไม่พอนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามใน Facebook นะคะ ก็จะเห็นว่าลิกอะไปซื้อรองพื้นนี้มาได้สักพักนึงแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานในการลองเลยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างวันโน้นวันนี้อะไรใช้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อ่ะไม่ยืดเยื้อเลยนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยเนี่ยชอบ packaging นะ packaging มันเป็นหลอดนะคะ ก็คือจะพกพาง่ายดี ปรับไปเดินทางไปไหนอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องกลัวมันจะแตกหรือหล่นอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มันเป็นฝาแบบนี้ คือเราก็ไม่ต้องกลัวว่าฝุ่นหรืออ่าสิ่งสกปรกเนี่ยจะเข้าไปในตัวรองพื้นนะคะ ก็มั่นใจในความสะอาดอะไรอย่างงี้นะคะ ก็น้ำหนักไม่ไม่เยอะด้วยน้ำหนักเบานะ พกพาง่ายนะเอ่อแล้วก็ลิกชอบสีนะ รู้สึกว่าเขาจะมีเก้าเฉดสีถ้าเกิดจะไม่ผิดนะคะ คือมีสีที่แบบเข้มขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเฮ้ยชอบ เพราะว่ารองพื้นบ้านเราเนี่ยเอาจริงๆคือหาสีที่มันเข้ากับตัวเองค่อนข้างยากถ้าเกิดคนที่มีผิวสีเข้มแบบลิกนะ เพราะว่าแบบไอ้เข้มสุดของเขาเนี่ยมันก็ยังขาวสำหรับเราอะไรประมาณนี้ แล้วแบบเออเนี่ยเขาทำมาแล้วโอเคมาก เพราะว่ามันมีสีที่เข้มกว่านี้อีกอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนมีสีผิวเข้มผิวคล้ำอะไรเงี้ย น่าใช้รุ่นนี้กันได้นะคะอ่าต่อไปก็เนื้อนะ ชอบเนื้อมากๆเลยเพราะว่าให้ความรู้สึกแบบบางเบามาก คือใช้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนไม่ลงรองพื้นเลยอะ คือแบบฟึบทาเข้าไปแล้วมันก็แบบเฮ้ยแห้งเลย แล้วก็แบบมันไม่หนักหน้าเลยนะ ยังมีความเป็นผิวของเราอยู่ คือยังให้ความเป็นธรรมชาติกับผิวอยู่ด้วย คือไม่ได้ดูหนาโปะอะไรประมาณนั้นนะ แล้วอันนี้เนี่ยสามารถที่จะแบบบิวนะคะ พวกรอยดำรอยคล้ำเนี่ยให้มันแบบปกปิดได้ประมาณนึงเลย คือแบบว่าทาประมาณสามชั้นเนี่ยหน้าเราก็ยังดูไม่หนา เออ มันแบบมันโอเคมาก คือมันบางเบามากนะ เอ่อ แล้วก็เนื้อของเขาที่แบบทาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันให้ความผิวแบบแมตต์แบบกำลังดีอ่ะ คือไม่ได้ดูฉ่ำแบบจนผิวมันอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ไม่ดูว่าหน้าดูแห้งไปอะไรเงี้ย ลิคิดว่าเป็นรองพื้นที่เหมาะกับทุกสภาพผิวเลย คือไม่ว่าจะผิวแห้ง ผิวผสม ผิวมันเนี่ยลิกว่าใช้ได้ แล้วยิ่งคนผิวมันนะ น่าชอบ เพราะว่าลิกใช้แล้วนะ แบบระหว่างวันอะหน้าไม่มันเยิ้มเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ดูแห้งไปอะ เออ มันกำลังดีมากๆ ใครที่เป็นคนมีปัญหาหน้ามันระหว่างวันอะไรเงี้ย อันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์เพราะว่าหน้าไม่มันเลย เจอเหงื่อ เจอน้ำอะไรเงี้ย คือแบบฟึบ เออ แบบพวกรองพื้นมันก็ยังเกาะติดอยู่กับผิวหน้าอยู่อะไรเงี้ย ลิกก็เลยแบบเออค่อนข้างชอบนะ แล้วก็หน้าเนี่ยหมองระหว่างวันหรือเปล่านะคะ สำหรับลิกนะหน้าไม่หมองนะคะ คือแต่งตอนเช้ายังไงตอนเย็นก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างชอบ feeling ของผิว คือมันผิวมันยังหายใจได้อยู่อะ คือหน้าแบบไม่ได้ดูแบบหุยเหมือนคนโบ๊ะรองพื้นมาเยอะๆอะไรเงี้ย คือมันยังดูเป็นผิวอยู่ก็เลยแบบชอบ แล้วก็มีคราบไหม มีบ้างนิดหน่อยตับตามร่องจมูกเนี่ยคือน้อยมากคือแทบแบบจะไม่เยอะเลยอะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่มีรูขุมขนกว้างอะไรเงี้ยรู้สึกว่าใช้เนี้ยเหมือนเขาจะช่วยอำพรางรูขุมขนได้ประมาณนึงนะคือไม่ได้อำพรางอะไรมากมายนะแต่รู้สึกว่ามันเออมันเหมือนกับว่ามันช่วย กระจายให้ผิวตรงนั้นมันดูแบบเออแบบกลบไปได้ประมาณนึงนะเออแล้วก็กลบพวกรอยคล้ำใต้ตาได้ดีนะคะแล้วก็พวกรอยดำจากสิวอะไรเงี้ยก็กลบได้นะแต่ว่าถ้าใครที่มีสิวอักเสบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยลิกว่าเนี้ยก็เอาไม่อยู่นะเพราะว่าเขาจะเน้นความเป็น รองพื้นที่เป็นผิวอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังยังมีเห็นอยู่แล้วนะคะก็ไม่ได้แบบดูกลบแบบโหยเนียนกริบจนไม่เห็นผิวอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยจะบอกคนที่มีปัญหาผิวที่แบบไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเออจะใช้อันเนี้ยแล้วโอเคนะ อืมอ๋ออ๋ออ๋อก็ วันนั้นลอง test คือก่อนคือวันนั้นอะลิกอะทา skincare ที่เป็นแบบมีวิตามินซีใช่ปะทาไปแล้วก็ใช้รองพื้นอันเนี้ยแล้วก็แบบเออไปข้างนอกเดินอยู่สองชั่วโมงว่าเฮ้ยทำไมมันมีผดขึ้นข้างแก้มอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครตามใน Facebook จะเห็นเลยว่า เออลิกอัปเดตไว้นะคือแบบตกใจมากคือแบบอ้าวเฮ้ยอะไรยังไงเพราะว่าก่อนหน้าที่ใช้อ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคือใช้เนี้ยแล้วคือปกติดีไม่มีผดขึ้นแล้วพออีกวันหนึ่งพอลองอะลองทาวิตามินซีแล้วก็ตามด้วยอันนี้ดูอ้าวผดขึ้นอ่ะพอผดขึ้นลองทายาให้หายก่อนให้ผดหายก่อนแล้วก็ตามด้วยรองพื้นเนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ใช้วิตามินซีแล้ว ก็โอเคไม่มีผดขึ้นก็เลยแบบ กำลังคิดอยู่ว่ามันเป็นที่ เราใช้วิตามินซีร่วมกันอีกหรือเปล่าเพราะว่าวิตามินซีนั้นอะลิกใช้ปกตินะคือลิกไม่เคยผดขึ้นเลยนะคือลิกใช้ก็แบบเออก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่พอใช้กับ รองพื้นอันเนี้ย ร่วมกันลิกก็เลยคิดว่าวิตามินซีมันไม่ถูกกับรองพื้นอันนี้หรือเปล่าเพราะว่าใช้แล้วผดขึ้นอันนี้ก็ไม่รู้นะมันแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนนะคะลิกก็เล่าให้ฟังตามแบบที่ตัวเองเจอมานะว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคะยังไงก็ใครที่เป็นเหมือนกันก็ลองแชร์ฟังละกันนะว่าเป็นอย่างเราหรือเปล่านะแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวเออเออเออราคาราคาราคาเต็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะกับปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะแต่ว่าถ้าเกิดเขาลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะยังไงเนี่ยอยากแนะนำว่าให้ไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบซื้อนะไปลองดูเนื้อว่าเราชอบไหมแล้วก็ดูสีด้วยว่าแบบเข้ากับเราหรือเปล่านะไม่อยากให้รีบซื้อเลยเพราะว่าเกิดซื้อมาแล้วมันไม่แบบมันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันไม่ถูกอะไรเงี้ยก็แบบเสียดายเงินใช่ปะแล้วเวลาที่ลิก test รองพื้นเนี่ยลิกจะลองตรงเนี้ยช่วงกรามนะคะลงมาถึงคอคืออยากให้สีมันโดดกว่ากันมากอะถ้าเกิดสีมันดูสว่างกว่าคอเกินไปก็ไม่แนะนำนะเพราะมันจะดูหน้าขาวเกินใช่ปะคือให้มันดูใกล้เคียงกับคอมากที่สุดนะคะก็นั่นแหละอ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะประมาณนี้นะคะก็โอเคโดยรวมคือเป็นรองพื้นที่บางเบาดีให้ความสบายผิวดีสามารถกลบรอยดำรอยคล้ำใต้ตาได้โอเคนะแล้วก็สามารถที่จะบิวได้หลายชั้นโดยที่มันไม่หนักหน้านะคะก็โอเคมากๆนะอืมเอาละค่ะก็หมดไปแล้วนะสำหรับการ review รองพื้นของ NARS นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะสำหรับใครที่กำลังเล็งอยู่เหมือนกันเฮ้ยอยากซื้อเหมือนกันแต่ว่ายัง แบบไม่แน่ใจว่าจะซื้อดีไหมแล้วก็มีสีผิวคล้ายๆกับลิกอะไรเงี้ยเผื่อจะแบบเอออยากรู้ว่าใช้แล้วโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันนะอ่ายังไงก็ขอฝากติดตามคลิปใหม่ๆของลิกด้วยนะคะ จะพยายามอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรนะคะ อยากเอ่อรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ